อ้าว หมานๆเด้อ
อ่าลุยหลังแรก
เฮ็ดให้แต่ข้อยตกใจ อิหยัง
มาชิมดู บ่อยากวางบ่วงเล่นชิมนะ
<laughs>
บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีช่วงแลงๆค่ะพี่น้อง
<laughs>
ได้เวลาออกล่าเฮาเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่ได้กินต้มปลาไหลโดนแล้วครับ
พุ่นน่ะ
มื้อนี้เรามาใส่เบ็ดโฟมเนาะ หามันได้ปลาไหลไปต้ม
ตั้งเป้าไว้แบบชัดเจนแรงค่ะ เป้าหมายคือปลาไหลเนาะ
<laughs> เพราะว่าเบ็ดโฟมมันจั่งใดก็ต้องปลาไหลนั่นล่ะ
จ้า มื้อนี้เราใส่จักหลังเฒ่า
มื้อนี้มีเบ็ดโฟมมาสามสิบห้าหลังครับนอกหั้นก็ขาดเบิดเหลืออยู่สามสิบห้าหลัง
เบ็ดตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเนาะ
เหยื่อไส้เดือน ขี้ไก่เดือน
ขี้กระเดียนเนาะค่ะ โอ้ ช่วงนี้ขี้กระเดียนหลายค่ะ
ไม้เฮานี่ไม้นี่เฮาเว้นไว้ช่วงหนึ่งเนาะบ่ได้มาใส่
โดนเลยแหละ
เออ
ตั้งแต่ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วพู้นล่ะเนาะ
ต่างมาสำรวจเบิ่งว่ามันสิมีมีโตบ่เนาะ
จ้า
มีมันสิเหลือโตบ่เพราะว่าไทบ้านไทเมืองเขาเจ้าก็ใส่คือกัน
แม่นจ้ะ ไม้นี่เป็นไม้ที่ชาวบ้านแถวนี้ก็มาหาอยู่หากินค่ะ เนาะ เป็น เพิ่นขุดสระไว้ค่ะ เป็นสระเก่าเนาะค่ะ หลายหน่วยแรงค่ะ น่าจะเป็นสิบพู้นล่ะเนาะเฒ่าเนาะ เบิ่งทรงเนาะ ค่ะ ประมาณสิบกว่าหน่วยเลยล่ะค่ะ เนาะ
อะไปซั่นลุย
เราบ่มีแม่น้ำใหญ่ใหญ่คือเพิ่น เราก็หานำจั่งซี้ล่ะ
เออ
ไป เราลุยเลยค่ะ
ลงสายเก่านี่ละ
ไม้เราก็รกคือเก่าเนาะค่ะ
มักหกๆนี่ละ <laughs>
อ่า เหยื่อขอบจักรวาลเราค่ะ
ช่วงนี้เริ่มหาง่ายแล้ว เริ่มตัวใหญ่
วิธีการคือปุ่มปุ่มม้วนม้วนเสียบเสียบไปเลยเนาะค่ะ
<laughs>
แบบนี้เลยเนาะ อ้าว หมานๆเด้อ
อ่าลุยหลังแรก
ใส่เบ็ดโฟมแถวนี้ค่ะ ต้องทำใจเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้นั่งเรือใส่คือทางอุดรเนาะเฒ่าเนาะ เบ็ดโฟมนี่เวลามีปลาหรือมีอิหยังมากินเบ็ดเรานี่ค่ะ ถ้ามีกอหญ้ากอหยังก็สิบ่ได้ลงเล่นน้ำคักแรงเนาะเฒ่าเนาะ แต่ถ้ากอหญ้าเอาบ่อยู่ก็สิได้ลงเล่นน้ำอยู่ เลิกเติบ
ขึ้นมาไปละ
ลุยเลยจ้ะ คันบ่หมายไว้นี่ก็เบ็ดบ่เคยได้เมือครบแม่นบ่
บ่ครบจักเที่ยแล้ว
<laughs> เกิดการสูญเสียตลอด <laughs>
ต้นไม้ทางลงไว้นำ
นะ
ลงเลย ไปเนี่ยไปเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวปูกับตั้มสิขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งมาลุ้นนำกันตอนยามค่ะ สำหรับเบ็ดโฟมในมื้อนี้เฮาสิยามตอนเช้าเนาะ แม่นบ่เฒ่าตั้ม
เงินครับ
<laughs> เฮาบ่ได้ยามรอบกลางคืนเนาะ
ใส่ แล้วก็ยามรอบเดียวตอนเช้าเลย
จ้า อ่า ถ้าลุ้นนำกันตอนเช้าค่ะ สวัสดีตอนเช้าจ้า
สวัสดีครับ
แจ้งโคโล <laughs> ไปค่ะ
ได้เวลาตื่นเต้น <laughs>
ลุ้นนำกันค่ะ
ป้า ยามเบ็ดครับบาด เก็บไปใช่หรือเปล่า
โฟมเสียบ่เฒ่า
เย็นเดี๋ยว
หลังแรกก็ลงเล่นน้ำเลยเนาะค่ะ
โอ้ไปใส่นอนบ่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหากันเด้อ
ไคอยู่ดอกบ่แม่นยามหนาว
ให้
หมายไว้บ่ล่ะเฒ่า
มองนี่ละหลังนึงจำได้อยู่ เอาเอาไป โอ้นี่ โต
หือ
สายเบ็ด
เบิ่งดูมีโตบ่
ลากไปทั้งไต โอ้พี่พันอยู่พี่โอ้ โอ้ยดวงเวทอยู่นี่
โอ้ยหลุด พันจนมุนอุ้ยปุ้ย
ไม่ยีละ
เสียดายเด้
สิได้
ฮะ ไปต่อค่ะหลังแรกเราบ่หมานเนาะ
หลังแรก หลังแรกกับ หลังแรกกับม้วนแล้ว
<laughs>
หลังต่อไปห้อง
อืออือ ให้ลุ้นแหน่บ่
บ่
บ่ได้ลุ้นเลยค่ะ
เฮ้ยอิหยัง อุ้ย
อุ๊ย อิหยัง
เต่า
โอ๊ย ตกใจเบิด
กินได้แล้วนี่
โอ๊ย โอ้โอ้โอ้ เต่าติดเบ็ดค่ะ โอ๊ย สิเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ ดึงมาเบิ่งดูเฒ่า
ตัดเบ็ดปล่อยเดี๋ยว
กินเลิกแรงแม่นบ่ แม่นจั่งใดเราก็ โอ้
โอ้ย
มันเป็นตาลิโตน เอ้า ๆ ตัดเอาไปปล่อยสาพู้นแหล้วเฒ่าเอ้ย ให้ข้อยชื่นใจจักหลังแหน่นะเฒ่า
โอ้ยเห็นดวงเบ็ดแล้ว
โอ๊ย <laughs>
บ่เห็น อีกแล้วบ่เห็นอีกแล้ว หาก้อนบานนี่
โฟมเสียอีกแล้วค่ะ มีลุ้นค่ะ มีลุ้น ไปลุ้นนำกันค่ะพี่น้อง ไปกันค่ะ หาโฟมพ้อแล้วค่ะ อยู่ใต้น้ำพู้นเนาะ แต่ว่าจักสิมีโตหรือบ่ค่ะ
มาโคมสิเหยียบได้
โอ้ ย
ขึ้นมาง่ายสิ
ดึงขึ้นมาง่ายแท้บาดนี้
ยัง อืม
อิหยัง เฮ็ดให้แต่ข้อยตกใจ
อ๋อถูก
อิหยัง
เบิ่งเถอะเบิ่งพี่น้องนะ
อุ๊ย <laughs> เตือนค่ะพี่น้อง
โอ้ โอ้ยบักใหญ่เลยเสียดายเด้
ตัวบักใหญ่เลยค่ะ แต่ว่าคือหัวโปแท้เฒ่า
จอย
มันจ่อยแรงเนาะ <laughs> ป๊าดแต่ว่าตัวใหญ่แรงค่ะ
โอ้หัวปุ่นไหม
ป๊าดแต้มแรกของเรา
อืม
คันแม่นอ้วนๆจั่งแม่นสิคักเนาะ อู้
เต็มเด็กเต็มเด็ก
อู้หมานๆค่ะ ปลาหัวโป <laughs> ว่าแม่นสัตว์ประหลาดเว้ย
มันบริยามยังขึ้นยังสิละ
อืมเบ็ดเบ็ดโฟมจะเป็นแบบนี้แหล้วเนาะ ตายก็บ่เป็นหยังค่ะเราไปเฮ็ดเมนูได้อยู่ค่ะ
ขึ้นไปปลดทั้งนอก
อื้อ
เออ
พู้นน่ะ แต้มแรกปลาหัวโปมันหมานเลยค่ะ
บ่เหี่ยว บ่เหี่ยวแล้ว นี่ก็ได้แล้วล่ะ
<chuckles> อุ๊ย <laughs> หัวส่ำฝ่ามือเลย
นี่แต่หัว
<chuckles>
กันนี้กัน
อู้
นะ
มันจ่อยเนาะเฒ่าเนาะ ปลามันแบบว่าอยู่พื้นที่แบบคับแคบเนาะ อ้าวบ่เป็นหยังจ่อยก็ปลาคือเก่าล่ะค่ะ <chuckles> อ่ะ ไปต่อจ้า
ลุ้นตัวครับ
ปลาหยัง
โอเค
<laughs> โอ้ย เห็นว่าโฟมลอยอยู่ก็บ่สนใจเลย ปลาเข็งติดค่ะ โอ้ ถือว่าแม่ใหญ่อยู่นั่น โอ้ แต้มที่สองที่สนะ
นับแต้มนับแต้ม
นับแต้มนับแต้มค่ะ <chuckles> แต้มสองมันหมานค่ะ แต้มสองให้ลิชชี่กินซะเป็นหยังล่ะ
เดี๋ยวชี้เอ้า
<chuckles>
โอ
กิน้หญ้าแล้วพุ่น
กินได้โดนเออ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  กูเบ็ด
<chuckles> น่าสิครึ่งทางแล้วเนาะเฒ่าเนาะ
ฮะ
ครึ่งทางแล้วเนาะ
ครึ่งทางเหรอครับ
<chuckles> ก็บ่ให้ลุ้นเลยเนาะ
บ่มีเกาะมีเกอะเลย
เอ้ย ใกล้สิเบิดแล้วค่ะพี่น้อง <chuckles> บ่แน่เด้ออาจสิหมานหลังสุดท้ายก็ได้ ไปต่อจ้า มีลุ้นค่ะ มีลุ้น โฟมบ่เห็นค่ะ
ใส่มึงปะล่ะ
ใส่หม้องนี้ละเฒ่า
แม่นเลยเว้ยเนาะ
เจ้าหมายไว้อยู่ ฮะ เห็นโฟมเฮาล่ะค่ะ
ผมแล้วผมแล้ว
อ่ะ ลุ้นนำกันค่ะพี่น้อง
น้ำท่านท่าน
<laughs> บ่ให้ลุ้นเลยเว้ยเท่านี้
โอ้ย
<laughs> แต้มที่สามของเราค่ะ ปลาไหลค่ะ <laughs>
สุดก็ได้ปลาไหล
หมานหมานจ้ะ ตัวบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าก็ต้มอิ่มคนหนึ่งอยู่ค่ะ
ใส่งามอยู่
อ่า พอได้ไปฝากพ่อเฒ่าอยู่ดอก ต้มส้มกินผู้เดียวแขนๆเลยคือเก่าหั่นล่ะ <laughs> ลากไปจนว่าเนาะ
ปลาไหลแห้งหลายลากไปไกล
อืม นะ ไปต่อจ้า <laughs>
เปล่าโอ้ยเนาะ
<laughs> โอ้ย หลังสุดท้าย โฟมฟูอองลองอยู่ค่ะ ว่ามันโป้งคูรูอยู่ลุ่มพุ่นบ่ล่ะ
นี่เลยคุณดูนี่เลย้
โอ คูรูอีหลีค่ะ เหยื่อก็บ่หล่อนเนาะ
เอ้ย ไปไปหาหลัง
หลังสุดท้ายของเรา
ที่มันเสียก่อนไป
เดี๋ยวเราจะนำไป
ไปหาหลังที่มันจมแล้วหาว่าท่านพอครับมีหลังหนึ่งอยู่
ค่ะ รื้อเบิ่งแล้วล่ะเนาะ แต่ว่ามันบ่เห็น แต่ว่าก็สิไปนำเบิ่งอีกค่ะ ห่าเทื่อมันเห็นเนาะเสียดายมันค่ะ
แม่
ไปเลยเถาะ <laughs>
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย คนแห่งใจจอยหนึ่ง
กูเลยมาขุดหลุมไปฮั่น
<laughs>
แนมใส่กันเด้อ
จ้า ปฏิบัติการ หรือนำหาเบ็ดค่ะ ไปแม่ลิชชี่ ไปซอยลุงตั้มแม่
เฮ้ย
สรุปค่ะหลงหม่องใส่
เฮ้ย
มานับเบิ่งเบ็ดแล้ว เบ็ดครบค่ะ
ดื้อช้าให้เจ้าจงเป็นเลย
<laughs> โอ้ยเฒ่าต่ำยังหัวเฒ่าต่ำเด้ <laughs> สรุปแล้วเมื่อยฟรีแม่นบ่
โอ้ย
โอ้ยสิให้เบิ่งผลงานค่ะพี่น้อง
เริ่มหลงหลงลืมลืม
หลือจนเป็นเวิ้งบักใหญ่นึงค่ะสรุปแล้วหลง <laughs> หลงหม่องใจ <laughs> เฒ่าตาม <laughs> อ่ะสรุปผลงานเฮาให้พี่น้องเบิ่งดูเฒ่า
สามตัว
เฮาได้สามแต้มเนาะค่ะสามแต้มสามชนิดเลยเนาะ <laughs>
ปลาไหล
ปลาไหลตัวหนึ่งค่ะ ปลาเข็งตัวหนึ่งเนาะแล้วก็
ไปทิ้งตัวนึงแล้วก็
ปลาคอเอเลี่ยนตัวหนึ่งอ่ะ
ตัวหัวปูตัวนึง
<laughs> หัวโปโปเลย
ก็ตายมันส่งตายโดนดอก
ฮะ จ้า บ่เป็นหยังค่ะก็ถือว่าเฮาหมานอยู่ดอกค่ะซ้ำนี้เนาะพอได้ไปเฮ็ดกับข้าวอยู่ดอกค่ะ
แค่นี้ สามสิบหลัง
กลับบ้านเฮาบัดนี้
เฮ้ย
<laughs> เขา ผู้ลางคนเพิ่นเห่อเตาถ่านใหม่ว่ะ
แยงโสแยงแรงแล้ว ย่างอ้อมนี่ละมืดมือแล้วเรา
เพิ่นเฮ็ดเตาถ่านใหม่ นอนบ่หลับดอกมื้อคืนข้อยว่า
คิดนำตัวทัน
<laughs> คิดนำเตาถ่าน
ยานบ่ใหม่
เดี๋ยวก็รู้ว่าถ่านสิงามหรือบ่งาม
งามบ่ได้ดูเลยมันเฮ็ดแบบนี้งาม จังได๋ก็ไข่กว่าเฮาเอาถมอันนั้นอยู่
อืม วางถาดบ่
กินอิหยัง
กินถั่วดินขัว แซ่บๆกินไหมคะ
ทุเรียนขั่ว
อืม ตามมานั่งดิจ้า
พ่อกินทุเรียนขั่วพ่อ
มานั่งหา
มันดีกว่ายังแล้วเดี๋ยว
<laughs> ของโปรดว่าไงกินกับข้าวก็ได้
ใส่น้ำกินมื้อนี้เฮา มีหยังแหน่
เดี๋ยวถาทานกะ สิปิ้งปลาเฮานี่แหละ
อืม
ปวดได้ลูกปิ่งปลา
ปลาแดดเดียวแดดข้าวเดียวบ่แม่นแดดเดียว <laughs> หมัก
<laughs> เดี๋ยวข้าวเดียว
นู้
เครื่องแล้วหนูก็เอาไปตากแดดแดดข้าวหนึ่ง
โอ้เสียดายโตใหญ่คัก
ปลาใส่เบ็ด
อืม
เลยใหญ่ครับเนี่ย
ปลาตัวใหญ่แรงบ่ได้เอามาปิ้งเบิดเดะนี่
อืม
จงไว้สองท่อนพู้น ปิ้งส่ำนี้ก็พอ
โอ้มันก็พอเลย
ขนาดทนกลางมัน
อืม
อืม
คุณเบิด โตใหญ่ครับตัวเสียอย่างเดียว
ปลาหัวปู
หัวโป <laughs>
อืมอืม
มันจ่อยพ่อ
บ่รู้
กระแตเฮานี่บ่แม่นใส่ปลาลงไปตัวหนึ่งสิเต็มจ่อมบ่อมแล้วบ่นี่แม่นอีหลีเฒ่า
ยกขึ้นมาสูงลูก
เต็ม
เอายกขึ้นมาอีกมันต่ำโพดเออพุ่นน่ะ
เต็มจ่อมบอม
หาแนวกินส้มครับพี่น้อง กินส้มก่อนกินข้าวเนาะพ่อ
เนอะ แหน่กินข้าวจั่งแซ่บมันร้อนท้อง
<laughs>
ของโปรดพ่อใหญ่
อืมแล้วก็โทรลุก
ระวังนี่เนาะถ้วยหนึ่งพอบ่เฮาสามคน
โอ้ยมันบ่อยากพอปานใดแล้วของกิน
พูด
ผมมัก
เอาเบิดนี้เลยเนาะพ่อเนาะ
พอมักสมสดโอ้ยเอามีน้ำตาลอยู่บ่ลูก
อ่ะมีมีเบิดเลย
มีมีใส่น้ำตาลจักหน่อย
ให้พ่อปรุง
อืมต้องเอาน้ำตาลก่อนเนาะลูกเนาะจั่งเนี่ยมันพอมันสิเฮาจั่งสิบ่เปียกเกินช้อนเฮาอืมมันจั่งแม่นแนวมัน
พ่อ
หือ
ปลานี่สิเอาแบบเหลืองอุยหุยหรือเหลืองปีปี
เหลืองอีหุ่ยนะเว้ยเหลืองปีๆมันบ่เป็นตาเอาเด้เหลืองปีๆ
หนูอยากเหลืองปีปีอีเดี๋ยวนี้
หือเหลืองอีหุ่ยนั้นจั่งแซ่บ
เออ น้ำลายไหลแล้วพ่อเอ้ย
โอ้ย
เนี่ย
เออบ่ไหวเว้ยมันสิเผ็ดแรงเว้ย
อืมใส่น้ำตาลนำบ่
ใส่นี่
พ่ออย่าลืมใส่ผงนัวเด้มันจะบ่แซ่บ
หือ
ใส่ผงชูรสนำ
ใส่พอใส่น้ำตาลได้ลูก
ใส่หน่อยหนึ่งถ้าพ่อบ่ใส่หนูสิบ่แซ่บเดะ
แม่นบ่
ใส่จักช้อนหนึ่งเลย
ว้ายส่ำนี้พอแล้วเว้ยสอนมาคู่กัน
แจกอาวุธเรา
แจกอาวุธโอ้ยปลาแดกขึ้นตัวดีครับโอ้ยนี่
นี่
ลองเบิ่งทีนี้เอาเบิ่งทีนี้
โอ้ย
เบิดเท่านั้นน่ะทั้งแซ่บโอ้บ่ซิมบ่อยากวางบ่วงเด่นชิมก็ได้
แซ่บบ่พ่อ
อืม
ถูกใจบ่
แซ่บแรงลูกเอ้ยลองเบิ่งลองเบิ่ง
โอ้ถ้วยหนึ่ง
อย่าสดเทื่อละน้อยมันบ่แซ่บ
เอาเต็มบวงเลยเนาะ
เต็มบ่วงเลยแนว
ก็เต็มตัวแล้วนะ
โอ้ย
ต้องเอาพูนๆนี่บ่เยอะ
พูนๆแนวสดมันแซ่บมันแซ่บ
เอ้ย
อืม
แซ่บ
มาลูกมามามาสดนำกันนี่มันแซ่บคัก
มาเลยก็ซีมนำกัน
โอ้ยเสียใจ
วิตามินซีสูง
บ่อยากวางของบ่วงมันแซ่บหลาย
อิหยังแหน่โฟเลตมะกะทกโลกนี่
แซ่บอีหลีลูก
ครับ
สดลูกสดเอา อืม
สดสาพอสดเบิดก่อนได้บ่พ่อ
ห่วย บ่ว่าแล้ว
หอมเนาะพ่อเนาะ
แซ่บเนาะ เอาอีกดูบัดที่เฮา
<laughs> ไปเอามาอีก ใจเย็นๆของหนูกำลังไง
คือเป็นหอมหอมพอหอมยังพอ
หอมอยู่ อันนี้ที่ละอัน
โอ้ ยา
ยาบำรุง
ยาบำรุงเนาะพ่อเนาะ
อืม เอาอยู่บ่ลูก
เอาเอาพ่อเลยพ่อ
เอาเอาติดตัว
เอา
บ่กล้ากินบ่
นี้เอา เอาดูๆเอา ลองเบิ่ง
เอาครับลองมึง
อืม
อืม มันบ่พ่อ
โอ้ย อันนี้ยำเอาซะก่อนบัดที่เขาจึงดึงขาออกเขาจึงยำทีเดียวเลย
ครับ
แซ่บคัก
คนจีนเขาเจ้ามาก็อย่างนี้เนาะมันเป็นยาเนาะ
โอ้ยมันเป็นยาเนาะ จังว่าพอเอา อืม มุมใส่ดง อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ เออแซ่บ
อืม ปิ้ง
ได้แล้วครับ ปิ้งปลาเฮาเนาะกับตำหุ่ง
มื้อนี้เรากินง่ายๆ
อ่ะ เมนูง่ายๆครับมื้อนี้
อืมเห็นเป็นไง
อืมพ่อเบิ่งซิมพ่อ
เอาก่อนพอเอาก่อนโอ้
โอ้ลวกมือ
คือห่อนจะรู้เว้ย
ม้วยออกจากไฟใหม่ๆเด้พ่อ
อืมโอ้ย
<laughs>
ห่อนแห้งห่อนแห้ง
เอาซิมเบิ่งซิมเบิ่ง มักแบบดีเลยเด้
โอ้ย เสียงจะแสบนะลูกเว้ย
อืม อืม
แสบลูกแสบ
อ่าบาดนี้เรากินข้าวเที่ยงเนาะเราบัดนี้ มาค่ะพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันค่ะ
มาเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย ปิ้ง ปิ้งปลาคอใหญ่
ปิ่งปลาขอยใหญ่ก็ตำบักหุ่งว่าเท่านั้นแซ่บ
<laughs> ถูกใจเพิ่นคักเพิ่นได้กินปลาข่อใหญ่
โอ้ย มาเด้อพี่น้องมาเด้อ แซ่บก็ได้ปิ่งปลาขอยใหญ่ก็ตำบักหุ่ง
เหยียบแซ่บอยู่เนาะพ่อเนาะ
อืม
จะได้พอ
อ๋อทอดปลา
ไข่
อุ๊ยคุณพ่ออันไข่มันตัวนั้น
โอ้ยพอของแสบนี่นะ
<laughs>
อืม
แซ่บบ่พ่อ
แซ่บแซ่บ
กินหลายๆ ไล่แมงวันนำแหน่เด้อเฒ่าเด้อ <laughs> อู้กับข้าวเรามื้อนี้สุดยอดเลย มีหน่อไม้ต้มเราต้มไว้ตั้งแต่มื้อนั้นนำเนาะเฒ่าเนาะ
อืม
แช่ตู้เย็นไว้ หอมแรงเนาะ ปิ้งปลาเราแหมเฒ่า
กินปลาคอใหญ่เนาะบ่มัน
สุดยอดแรง
อืม กรอบๆเลย
กินปลาคอใหญ่
เอี่ยนเราบ่ทันสุกเนาะ เรายังเอาไว้เทิงไฟอยู่ เรากินท่าค่ะ บ่ไหวค่ะ หิวข้าว <laughs>
กินพวกห่อนกันยังวันเนี่ย
เออ แม่นความฮ้อน
ห่อนพวกเมา อืมวัน
<laughs> กินข้าวยามใดกำแขนขึ้น
อืม จะมันหลาย
ไล่แมงวัน
ค่ะ มื้อนี้การใส่เบ็ดโฟมของเราเนาะ เปลี่ยนหมายเนาะ <laughs> ถือว่าสุดยอดอยู่เนาะเฒ่าเนาะ ได้ปลาข่อตัวบักใหญ่เลย
บ่หลายเท่าตะกี้ครับ
แม่นอยู่
เขาเจ้าหาอยากหากิน
จ้า ก็เป็นหม้องหาอยู่หากินเนาะ บ่เป็นหยังบ่หาแต่ได้หลายดอกว่าแต่ได้มาเฮ็ดกับข้าวเนาะ แต่ละคาบแต่ละใดไปเราก็พอแล้วล่ะ หากินหมุนเวียนไป ตามฤดูกาล ค่ะ บัดนี้เดี๋ยวปู่ก็สิขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ้านนาพาสุข สวัสดีค่ะ